นี่ครับท่านอาจารย์เป็นสิ่งที่ยากครับเพราะว่าบางครั้งรู้ว่ายากแล้วก็ท้อถอยไม่อดทนครับที่จะเข้าใจต่อไป
เพราะฉะนั้น ถ้าฟังคำของคนอื่นกับคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยต่างกันลิบ ไม่เหมือนกันเลย มีแต่คนบอกให้อดทน ให้ยังไงล่ะเกิดแล้ว เพราะฉะนั้นแม้แต่แต่ละคำนะคะแม้แต่คำว่าอดทนแม้แต่คำว่าธรรมะทุกอย่าง รู้ไหมว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้สิ่งที่พระองค์ตรัสแต่ละคำ ใช้คำว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ ไม่ใช่คิด ไม่ใช่ฟังแล้วจะอดทน แต่ทั้งหมดทุกคำเนี่ยค่ะที่จะเห็นความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือต้องไตร่ตรอง ในความลึกซึ้งว่าแม้แต่เพียงคำว่าธรรมะเนี่ยค่ะ ต้องอดทนนานเท่าไหร่ ยิ่งกว่าความอดทนใดๆทั้งสิ้น ที่จะรู้ความจริงจนประจักษ์แจ้ง ตามที่พระองค์ได้ทรงประจักษ์แล้ว จะต้องการอดทนแบบไหนคะ แค่อดทนที่จะไม่โกรธ เท่านั้นหรือ
ครับไม่เพียงเท่านั้นครับท่านอาจารย์เพราะว่า คิดว่าจะอดทนที่จะไม่โกรธแต่เมื่อมีปัจจัยความโกรธก็เกิดแล้วครับท่านอาจารย์
ค่ะเพราะฉะนั้นวันสำคัญ เป็นวันอะไรคะ วันสำคัญคือวันอะไร วันที่ได้เข้าใจคำ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบำเพ็ญพระบารมีจนรู้แจ้งประจักษ์แจ้งความจริง ของสิ่งที่มีทั้งหมดโดยประการทั้งปวง เพราะฉะนั้นนั่นคือวันสำคัญ และพระองค์ก็ตรัสทรงแสดงธรรมะจนกระทั่งมีผู้ที่รู้ตามจำนวนมาก เพราะฉะนั้นขณะนี้ แต่ละคน วันนี้ ไม่ใช่วันที่ผู้มีปัญญารู้ความจริงมาพบกันนะคะแต่เป็นวันที่ศึกษา ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง ที่จะเริ่มเข้าใจความละเอียด ของทุกคำที่พระองค์ตรัส แม้แต่คำว่าธรรมะ ถ้าเข้าใจคำนี้จริงๆนะคะ สามารถที่จะเข้าใจทุกอย่าง ตามความเป็นจริงเป็นวันสำคัญยิ่งในสังสารวัฏ ถ้าประมาทไม่อดทนก็พูดตามโอวาทปาติโมกข์ พระองค์ทรงเตือนให้ระลึกถึงความจริงที่พระองค์ได้ทรงแสดงแล้ว เพื่อที่จะให้บุคคลนั้นนะคะค่อยๆประพฤติตาม ขัดเกลาจนกระทั่งสามารถที่จะประจักษ์แจ้ง ธรรมะ ตามที่พระองค์ได้ตรัสรู้ ไม่ใช่เพียงแค่สอน ไม่ใช่เพียงแค่พูด แต่ว่าความจริงธรรมะเดี๋ยวนี้มี แต่ไม่ได้ปรากฏ ตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นทุกคำเผยไม่ได้เลยค่ะ วันสำคัญคือวันที่เข้าใจความจริง เริ่มเห็นพระคุณ บูชาคุณสูงสุด ด้วยการ อดทนที่จะฟัง เพราะพระองค์อดทนที่จะตรัสรู้ อดทนที่จะทรงแสดงธรรม ให้คนอื่น แม้ไม่รู้เลยสักคำ เริ่มได้ยินได้ฟัง และค่อยๆเข้าใจถูก โอวาทปาติโมกข์หรือเปล่าคะ
เป็นโอวาทปาติโมกข์ครับท่านอาจารย์ที่จะกล่าวสอนเตือนให้ เห็นว่าอะไรสำคัญครับท่านอาจารย์ กับท่านอาจารย์ครับอย่าง การศึกษาพระธรรมก็รู้ว่า ศึกษาเพื่อเข้าใจที่จะเห็นโทษคือความไม่ดีที่เป็นอกุศล ที่ตนเองนะครับแล้วก็ ขัดเกลาละคลายอกุศลนะครับด้วยความเห็นถูกเพิ่มขึ้น อย่าง ข้อความใน พระไตรปิฎกเนี่ยครับที่แสดงที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสนะครับว่า ผู้ใดไม่โกรธ อดกลั้นการด่าการฆ่าและการจองจำ เราเรียกผู้นั้นซึ่งมีขันติเป็นกำลัง มีกองกำลังว่าพราหมณ์ ครับท่านอาจารย์ก็ดูเหมือนกับ การแสดงถึงความไม่โกรธความอดกลั้นต่อ ถูกการด่าบ้างการฆ่าหรือการจองจำว่าเป็นผู้ที่มีขันติเป็นกำลังครับท่านอาจารย์
ค่ะเพราะฉะนั้นขันติคืออะไร เรา หรือว่าพระองค์ตรัสรู้ทรงแสดงว่าเป็นธรรมะ แค่นี้ค่ะ
ครับ
ถ้าไม่เข้าใจจริงๆนะคะ คิดว่าได้กระทำตามคำของพระองค์แต่เข้าใจแต่ละคำหรือเปล่า เป็นเรื่องที่ละเอียดนะคะแล้วก็ลึกซึ้ง ไม่ใช่ว่าจะรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยการกราบไหว้ชื่อ แต่ว่าคำแต่ละคำเนี่ยค่ะมีความหมาย พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเราก็คิดว่าให้อดทนพระองค์ตรัสให้เราอดทน แต่ว่าจริงๆเลยนะคะให้รู้ความจริงซึ่งเป็นธรรมะสัจธรรมะ ความจริงที่เปลี่ยนไม่ได้แล้วก็ยังเป็นอริยสัจจะ ประเสริฐที่ได้เข้าใจความจริง และความจริงก็คือว่าธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตา ตามลำดับ อดทนอย่างนี้สิคะ ใช่ไหม?